สวัสดีทุกคนด้วยครับผมตอนนี้ซีซั่นนี้นะผมตัวที่เขาแจกมานั่นก็คือเจ้า Pederpes lux นะผมว้าวนี่เลยครับผมโอ้โห ออกมาประมาณ 7-8 วันแล้วนะผมตอนนี้พี่ก็เก็บได้ไปที่เรียบร้อยครับผม คือมีในคอมเมนต์พี่เห็นแวบๆนะว่ามีเพื่อนบอกว่าได้ตั้งแต่2ชั่วโมงแรกเฮ้ย เขาทำ quest ยังไงให้ได้2ชั่วโมง2ชั่วโมงได้เลยเหรอ ทำไมทำเร็วขนาดนั้นนะพี่นี่งงเลยครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราเปิดไปพร้อมๆกันครับผมเอาจริงๆพี่ก็ใช้เวลานะ quest มันก็มีแบบให้ทำหลายอย่างเนาะ มันก็ใช้เวลานิดนึงครับผมเอ้ยนี่เราเลือกแบบนี้ได้เลยไปที่ new ครับผม new นี่ยังไงก็เจอเพราะว่าเอ้า <laughs> เดี๋ยวนะ เอ้าโอ้โหทำไมมันไม่เจออ่ะเฮ้ยมันต้องเป็นตัวใหม่ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไม่มีโอเคตัวโอ้โห ปกติตัวใหม่มันจะขึ้นในนั้นนะทุกคนมาเรามาฟักกันแบบสดๆกันเลย ฟึบมาแล้วครับผมตุ๊กแกน้ำเย้ ว้าวว้าวครับผมวันนี้ฟักกันสดๆเลยพี่ขอเรียกมันว่าตุ๊กแกน้ำรักแล้วกันนะ <laughs> เรียกตุ๊กแกน้ำก็พอใช่ไหมเราไม่มีที่วางแล้วตูทุกวันนี้เดี๋ยวต้องจัดสวนใหม่อีกแก โอ้โหสวนเต็มมาสวนเต็มทุกคนและมาดูกันเลยฟึบ โอ้โอ้โอ้โห น่ารักน่าชังจริงๆเลยโอ้ยมันน่ารักจังเว้ย ว้าว ว้าวครับผม อู้โคตรน่ารักเลยอะ แล้วพี่มัน พี่ชอบอะไรที่แบบน่ารักน่ารักอย่างนี้ด้วยนะผมไดโนเสาร์นะสำหรับพี่เนี่ยทุกคนอาจจะมองว่าไม่น่ารักบางตัวมันอาจจะไม่น่ารักจริงๆนั่นแหละแต่สำหรับพี่คือ มันโคตรน่ารักน่ารักจริงๆครับผมเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นพวกที่แบบไม่ได้ศึกษาข้อมูลหรือว่ารู้อะไรแบบประวัติไดโนเสาร์มากนะชอบโดยแบบว่าตัวมันความเท่ความอะไรต่างๆนะผมแต่ประวัติอะไรไม่ค่อยได้ศึกษานะผมแต่ว่านั่นแหละตูก็ชอบในแบบของตัวมันนี่แหละมัน <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนจากมันตุ๊กแกน้ำเลยมันก็ตุ๊กแกน้ำเลยว่ะพี่ว่าเหมือนตุ๊กแกน้ำจะว่าเหมือนจิ้งจกก็ไม่ได้จิ้งจกคงไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมทุกคนแต่มีลายคาดโอ้ดูมันมองไอ้โคตรน่ารักเลยอ่ะโอ้โห แพ้ความน่ารักแบบนี้จังเว้ยโอเคหิวยังลูกก่อนที่จะกินพ่อใช่ไหมไปกินอาหารเถอะ <laughs> ก่อนที่มันจะกินพี่ไปฟึบฟึบโอ้ย หุยแอนิเมชันใหม่นะครับเนี่ยแอนิเมชันกินใหม่อ้าว แล้วไม่แบ่งไอ้ตัวนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้เห็นกินกันอยู่2ตัวใช่ไหมไอตัวฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายมือพี่เนี่ยร้องเลยว้ายทำไมไม่แบ่งตัว <laughs> ดูจากการพูดใส่เพื่อนนะฮะแล้วก็ดูจากปากมันไม่ได้กินอยู่ตัวเดียวเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยมาดูค่าพลังกันดีกว่าครับผมร่างแรกเลเวล10นะผมเลือดจะอยู่ที่ 1026 นะผม damage อยู่ที่107ทำเงินอยู่ที่ 3,802 ต่อ 3 ชั่วโมง ก็ถือว่าค่าพลังพอๆกับไซโนที่มาจากผลึกยุงไหมพอๆกันครับผมคือไอ้พวก3ชีวิตจริงๆต่อให้มันมีพลังน้อยกว่านี้มันก็โกงเพราะว่ามันเป็นตัวแทงที่รับ damage ได้แบบสูงมากต่อให้คุณจะแบบ AI จะมี damage มาเป็นหมื่นอะถ้าเอาพี่อินโดไปรับก็ตุ้มเดียวแตกใช่ไหมแต่นี่3ชีวิตนี่ยืนได้ทั้งวันยืนไม่พอนะผมเวลาเปลี่ยนตัวไปมีโอกาสนะต้องบอกว่ามีโอกาสมันไม่ใช่ทุกครั้งนะผมมีโอกาสชุบชีวิตกลับขึ้นมาด้วยนะผมโกง <laughs> แค่นั้นแหละมันโกงถูกตีตายด้วยเขาเรียกอะไรถ้าไม่ตายใช่ไหมโอเคทุกคนมาวันนี้ลงสนามกัน ฟึบแล้ววันนี้มีแพ็คโอ้โห Legendary อ๋อเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแพ็คเงินเขียวกับแพ็ค JW เหมือนเมื่อก่อนที่พี่ชอบตีแล้วทุกคนเพราะว่ามันเป็นแพ็คแบบเนี้ย10 step นะครับผมพอตีเสร็จมันก็เหมือนแจกเลยเอามาแจกเลยอันนี้จะเป็นแพ็ค ใช้โอเคสัตว์โลกล้านปีหูยตั้ง 10% เหลือ Legendary ระดับ2 Spring Time เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้สัตว์โลกล้านปี combo กับไดโนเสาร์วันนี้งั้นเดี๋ยวพี่ตบ Legendary ก่อนเลยละกันครับผม3แมตช์ด้วยกันถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม Legendary โอ้โห ตูจะไปตบยังไงแล้ว <laughs> โอ้โหเดี๋ยวนะ ครึ่งบกครึ่งน้ำฟึบ มันอยู่แรกๆโอ้มันอยู่แรกๆเลยมันเป็นสายแทงอ่ะทุกคนพี่จะทำให้ดูนะพี่จะทำให้ดูว่า ถามว่าสามารถชนะได้ไหม อ้าวแล้วตัวไปไหนหมดอ่ะ โอ้โหตัวไปไหนหมดเนี่ยไปจัดครับผม มันโหดอยู่แล้วไอ้พวกตามชีวิตอย่าใช้คำว่าโหดใช้คำว่าโกง ใช้คำว่าโกงยังจะดีกว่า <laughs> พ่อไม่ได้ว่านะหนูไม่ได้ว่าแต่มันโกงจริงๆด้วยถามดิคุณเลือด 1,000 นะผมจะไปรับ damage ของอินโดแรปเตอร์อย่างนี้ได้ไหม เห็นไหม ตายไปตัวเดียว ยังเหลืออีก2มัน ถ้าเป็นตัวอื่นมันทำไม่ได้ครับผมตัวอื่นที่แบบมีชีวิตเดียวอ่ะแล้วมีแบบเลือดแค่1,000เดียวอย่างเงี้ยโดนตบตายดิ โอ้โหดูดิมันตบเป็นขนมเลยอะ <laughs> ตบเป็นขนมเลยตบตูจังเลย โอ้โห เอาละครับผมตอนนี้มี3ตบ3พี่สามารถทำให้มันไม่ตายได้เลยนะคือแบบเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมาโอ้โหแล้วเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งครับผมเหลือตัวเดียว มันเกี้ยวเหลือเกินมาอินโดมินัสเร็กลงสนามจัดมา มาแล้วครับผมว้า อย่างนี้โอเคอินโดมินัสเร็กตบไปก่อนตบอินโดแรปเตอร์ gen 2แล้วสไปโนเซราทอปลงมาแล้วก็เมเทียโอ้โหเมเทียวัน เอ้ยโหนึกว่าเมเทียวันไพตกใจหมด <laughs> นึกว่าเมเทียวันพันไปนอนบักเรียบร้อยไปดิและมาครับผมสไปโนเซราทอปมาแล้วจังหวะนี้มี4ตบ4มี4ตบ4ครับผมให้มันตบ4จริงๆบับเรียบร้อยครับผมตบส่วนธาตุเลยว่า เอาละครับผมถึงคิวของเขาแล้วอินโดแรปเตอร์มาแล้ว <laughs> เมื่ออินโดแรปเตอร์ก้าวเข้าสู่สนาม ไม่มีใครที่จะรอดไปได้ไป นอนบักเรียบร้อยครับผมเห็นไหมมันเป็นตัวแทงชั้นดีมันเป็นตัวแทงชั้นดีครับผม คือเอาประมาณว่าให้เราเก็บแต้ม8ได้อะแล้วให้ตัวแบบเนี่ยพวกสาย damage แบบนี้มาตี จบครับผมแค่นั้นเอง โอ้โหงี้พี่ต้องทิ้งเดี๋ยวนะถ้าพี่ทิ้งทวนจะรอดไหมเนี่ย ถ้าพี่ทิ้งทวนจะรอดไหมโอ้ยตีไม่เข้านี่หว่า <laughs> ไปนอนจะทิ้งให้ตัวนั้นมาตีไม่ได้เดี๋ยวแพ้บับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม คือเห็นไหมพอเราใช้3ชีวิต3ตัวแบบเนี้ย รูปเกมมันเปลี่ยนเลยรูปเกมแบบอยากจะยากมันเปลี่ยนเลยครับผมเดี๋ยวนะแพ็ค regen ได้เลยวะ โอ้มีสิทธิ์ได้ไฮบริดด้วยโอ้โหไฮบริดม่วงไพโอทูดอนกับออสซาโปครับผมทุกคนว้าว โอ้อย่างอื่นอย่าไปเลื่อนมันนี่ก็ดีอ่ะอย่างน้อยมันก็มีโอกาสได้ไฮบริดเว้ยบางคนอาจจะได้ก็ได้มารอบ2จัดมา ไม่มีปัญหาครับผมคืออย่างที่บอกถ้าพี่ใช้ตัวเนี้ยแทงอ่ะปกติพี่จะไม่เล่นอย่างนี้นะ คือมันดูง่ายไปครับผมมันดูอะไรก็ง่ายไปหมดนะแต่ถามว่าดีไหมทุกคนก็ควรจะเล่นนะควรจะใช้ตัว3ชีวิตนะผู้เล่นใหม่อ่ะเพราะว่า AI ยุคนี้มันเหลี่ยมครับผมอย่าไปใช้แบบอะไรอ่ะให้มันดีๆขนาดนั้นเลยทุกคนอย่าไปใช้ให้มันแบบเสมอภาคเสมอตัวแบบยุติธรรมอ่ะมันไม่สมควรกับพวก AI อ่ะไปจัดครับผม ตูพูดเหมือนตูโกรธแค้นอะไร AI ขนาดนั้น <laughs> เหมือนตู้โกรธมันมาแต่ชาติปางก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่สมควรเพราะว่าทุกคน สงสารมันทำไมอ่ะโอ้โหมันก็สุดจัดสุดจริงสุดเกิน เกมเนี้ยพี่ว่า AI ฉลาดที่สุดในทุกเกมแล้วไหมมันอาจจะมีเกมที่ฉลาดกว่านี้แต่พี่ก็ไม่เคยเจอนะหรือพี่ไม่เคยเล่น พี่ก็ว่ามันฉลาดเกินน่ะไอตัวเนี้ยไอเกมเนี้ย มันฉลาดแบบแปลกๆ <laughs> พี่ฮามีด้วยเหรอฉลาดแบบแปลกๆมีดิ ฉลาดแบบแปลกๆฉลาดแบบรู้เยอะรู้เยอะจริงๆไอ้พวกเนี้ย เนี่ยแล้วลงมาไม่ตบตัวแบบเนี้ยแล้วสกอร์เปียนเล็ก gen 2ตัวต้องมาเจอกับตัวอ่ะทุกคนดูนะสถานการณ์แบบนี้นะยูดอนสกอร์เปียนเล็ก gen 2จะรอดยังไงถูกไหมไม่รอดโอ้โหเลียงตัวผมทำดีแล้วตุ๊กแกลูกพ่อ เอาละมาส่งมหาเทพยูดอนลงสนามมาแล้วมาเก็บเมเทียนแล้วหน่อยในสถานการณ์แบบเนี้ยไม่มีทางเลยที่สกอร์เปียนเล็กร่าง3จะไปสู้ร่าง max 2ตัวได้ถูกไหม มันไม่มีทางเลยครับผมแต่พอมี3ชีวิต easy ป่าเอ้า <laughs> โอ้ย โอ้ย ชิปแล้วโตอ้าวชุบอ้าวชุบชีวิตกลับมาดีครับผมอ่ะทุกคนมาดูครับผมเมื่อกี้ขอโทษที่พลาดไปเอง โอ้โหมหาเทพยูดอนลูกพ่อพ่อขอโทษเอาละครับผมสกอร์เปียนเล็กล่าง3นะผมจะเก็บ3ตัวนี้ได้หรือเปล่ามาดูกันฟึบมาสกอร์เปียนเล็ก72มาแล้วด้วยความสามารถของ3ชีวิตครับผมกลับไปกลับมาฮะไม่มีปัญหา ฟึบเราทิ้งแต้มไว้ก่อนไป นอนบักเรียบร้อยครับผมเมเทียไปก่อนและมาด้วยครับผมสกอร์เปียนเล็ก gen 2 level max มาแล้วเห็นไหมร่าง max ครับผมร่าง max level ยังไม่ max แต่ก็ร่าง max ไงและจังหวะนี้ตบสี่ครับผม ปึ๊บปึ๊บโอเค เอาละฮะเราจะพลิกเกมยังไงครับผมตบตีแบบนี้อ่ะเห็นไหมที่เขาตีไปครับผมแล้วกันสี่ไปเลยไป นอนฟึบ บักเรียบร้อยเก็บไป2ครับผมพี่ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะตัวสุดท้ายตัวท้ายพี่มีเจ้าตุ๊กแกน้ำอยู่ เอาละจังหวะนี้ขอร้องให้ตบสี่ขอร้องให้ตบสี่โอ้โหแล้วไม่ตบสี่ครับผมตบสาม โอเคงั้นพี่เปลี่ยนตัวเลยนะ งั้นพี่เปลี่ยนตัวมาเลยครับผมมาตุ๊กแกน้ำลงสนามมาแล้วโอเครอบนี้เห็นไหมมันก็มีโอกาสกับไม่มีโอกาสนะผมโอกาสก็คือมันจะชุบชีวิตขึ้นมาตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่งแต่บางทีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็ไม่ชุบเหมือนกันครับผมเห็นไหมรอบนี้มันไม่ชุบ แล้วยังไงอ่ะก็ดูดิ แล้วสองโอ้โหแล้วยังไงสองรอบมาเนี่ยไอตัว3ชีวิตเนี่ยมันตายหมดหรือยังยังเลยมันยังเหลือตัวหนึ่งตลอดมาสกอร์เปียนเล็ก gen 2มาแล้วตัวเสียงแหบอีกแล้ว เทศกาลเสียงแหบตัวกลับมาอีกแล้วโอ้ยตัวระเบื่อจริงเลยไป นอนฟืบหมาบับ กัดกัดกัดปึ๊บโยนขึ้นฟ้าแล้วก็ฟาด เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผมสวยงามครับผม ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหารอบท้ายจัดมา โอ้โห พี่แพ็กกี้กาโล เป็นโรคอะไรกันวะโอ้โหแล้วตัวตุลีด้วยเอ้ยไม่มีแบบชุบด้วยเอาละจ้า สถานการณ์ตูพลิกแล้วตอนเนี้ย ไม่ใช่พริกธรรมดาพริกเผ็ดมากด้วยจะบอกให้แต่มันเอากินเนื้อมาหมดนะ เอามหาเทพโกโก้ไปไหนเนี่ยโอ้โหแล้วมหาเทพโกโก้รีเหลือแต่มหาเทพออสซาโบ โอ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีวะนี่เมเทียโอเคอย่างน้อยพี่เมเทียก็ damage ใกล้เคียงกับอินโดแรปเตอร์ที่สุดมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม มันจะรอดหรือเปล่าล่ะ <laughs> ประเด็นมันจะรอดหรือเปล่าเรา เจอแบบนี้ตัวตายตัวตายแน่นอนเลย ฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะขอเงียบ <laughs> ขอคำนวณแป๊บนึง พี่ว่า อาจจะชนะได้อาจจะชนะได้อย่างน้อยเราก็มี3ตัวไงให้ทุกคนรู้ว่าพอมี3ตัวปุ๊บ มันจะพลิกเกมได้เสมอครับผมถึงตัวจะต่างเห็นไหมถึงตัวจะต่างกันขนาดนี้ครับผมต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะเพราะว่าพี่มีออสซาโปที่ damage ขนาดชนะธาตุยังเล็กน้อยก็จ้อยร่อย กับมหาเทพเมเทียโปดอนที่ damage สุดแข็งแกร่งครับผมแต่เลือดนี่บางฉิวเฉียบเพียง1มิลลิเมตร <laughs> และตบด้วยสีครับผมโอเคพี่ยังจำได้อยู่ ยังจำได้อยู่ทำดีแล้วลูก ตุ๊กแกน้ำตุ๊กแกน้ำเปลี่ยนตัวเป็นออสซาโปลงสนามมาแล้วครับผมออสซาโป ออสซาโป เหลือหนึ่งพอจำได้มันเหลือหนึ่งแพ็กกี้กาโลอ่ะไป นอนฟึบ ง่ำเรียบร้อยไปดีเลือดเยอะนักเหรอ มาแล้วครับผมมหาเทพยูดอนมาแล้ว เอาจริงๆพวกเลือดเยอะมันดียังไงแน่นอนมันทำให้แต้มพี่หมดไง แต่มันก็ทำให้แต้มพี่หมดไง เอาละเปลี่ยนตัวลงมาตุ๊กแกน้ำมาแล้วโอเคไม่ชุบชีวิตไม่เป็นไรไม่ชุบชีวิตไม่เป็นไรรอบนี้อาจจะตุยนะฮะน้อนอาจจะตุยแต่ไม่เป็นไรเนาะถือว่าช่วยให้ทีมชนะครับผมเห็นไหมขนาดตัวต่างกันขนาดนี้ตัวพี่รีนะผมถ้าโดยปกติแล้วไม่รอดหรอก โอเค โดยปกติไม่รอดครับผมแต่อย่างนี้รอดเฉยมาออสโปลงสนามมาแล้วเห็นไหม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสลับไปสลับมาครับผมไป นอนตูยอมรับว่าตูลืมแต้มเมื่อกี้ <laughs> แล้วตูก็เลยกดเผื่อไป <laughs> ตูลืมแต้ม มาสกอร์เปียนเล็ก72มาแล้ว พอเราลืมแต้มเราต้องกดเผื่อไปหนึ่งครับผม เอาแล้วตบตีแบบนี้ออสซาโปล่วงแล้วปึ๊บปักเรียบร้อยดามดีแล้วออสซาโปลูกพ่อ มาโอ้โหเดี๋ยวนะตุ๊กแกน้ำ หนูเหลือตัวเดียวเอาหนูไม่ตายดิรอบนี้เพราะว่ามีมหาเทพเมเทียโฟดอนมาแล้วบินมาแล้วดู damage ด้วยสะเทือนเรือนลั่น damage เยอะกว่าแกอีกจะกอเป็นเล็กไปนอนปึ๊บ บักเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม ฮะมาดีครับผมแรต่อดีครับผมแพ็ครีเจนรัมเบอร์ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยจัดมา ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวังครับผมโอเค อุ้ยมาดีมาดี อย่างน้อยครับผมก็ยังมันก็ยังดีอะนะถือว่าช่วยได้ไหนนอนอยู่นี่ไงโอเคครับผมนี่นอนตุ๊กแกน้ำสามชีวิต ถือว่าเป็นตัวที่แบบโกงไอ้พวกสามชีวิตทุกตัวพี่ย้ำว่าเป็นตัวโกงหมดครับผมแต่ด้วยความ detail อะพูดถึง detail มันแล้วกันเนาะมันสวยน่ารักมากสำหรับพี่คือแบบ เป็นตุ๊กแกที่ลายไม่ได้น่ากลัวเหมือนตุ๊กแกบ้านอะ <laughs> ถ้าตุ๊กแกบ้านนี่พี่บอกเลยพี่กลัวนะไม่ชอบลายตะปุ่มตะป่ำของมันครับผมไม่ได้กลัวขนาดนั้นเราไม่ชอบลายตะปุ่มตะป่ำแต่เนี่ยถ้ามันลายน่ารักน่ารักแบบเนี้ยตัวจับเลยแหละตัวเอามือปั๊บปั๊บจับเข้าป่าโยนไปทิ้ง <laughs> มันชอบเข้าบ้านก็โยนทิ้งป่าไปเลยโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแพ็คนนน่าจะมาในอีกไม่ช้านี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมเก็บแต้มด้วยนะ 5,000 เท่านั้น